ว่าไงวัยรุ่น พร้อมที่จะเรียนดนตรีกันหรือยัง
ฝึกอ่านโน้ตดนตรีไทย สิ่งที่ควรรู้ในการอ่านโน้ตดนตรีไทย หนึ่ง ห้องเพลง สอง จังหวะ สาม ตัวโน้ต หนึ่ง ห้องเพลง การบันทึกโน้ตดนตรีไทย ในหนึ่งบรรทัดจะมีได้แปดห้องเพลง โดยเริ่มห้องที่หนึ่งทางซ้ายมือ และนับเรียงไปทางขวามือทีละห้อง จนถึงห้องที่แปด ในหนึ่งห้องเพลงจะบันทึกโน้ตได้ หนึ่งถึงสี่ ตัวโน้ต ตามรูปแบบต่อไปนี้ สอง จังหวะ กำหนดให้ในแต่ละห้องเพลงมีสี่จังหวะย่อย เครื่องหมายขีดมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะย่อย ในหนึ่งห้องเพลงมีเครื่องหมายขีดสี่เครื่องหมาย เท่ากับมีสี่จังหวะย่อยในหนึ่งห้องเพลง การเคาะจังหวะ จังหวะยกจะตรงกับจังหวะย่อยที่สอง จังหวะตกจะตรงกับจังหวะย่อยที่สี่ของห้องเพลง ลองตบมือตามเสียงเคาะในตัวอย่างนี้ดูครับ ตัวโน้ต โน้ตดนตรีมีเจ็ดเสียง ดังนี้ โด เร มี ฟา โซ ลา ที ในทางดนตรีไทยนิยมใช้อักษรย่อแทนชื่อตัวโน้ตมาบันทึกโน้ตดนตรีไทย ในกรณีที่เป็นโน้ตเสียงสูง มักเพิ่มจุดเข้าไปที่ด้านบนของตัวโน้ต และเพิ่มจุดเข้าไปที่ใต้ตัวโน้ตสำหรับโน้ตเสียงต่ำ หวังว่าหลายๆคนคงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านโน้ตดนตรีไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ